เสี่ยปิ่นครับพี่น้องครับ ส.สวาทรถไถใหญ่ จะจุดบั้งไฟพัสลอนครับพี่น้อง หกหุน เอาละ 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 โอ้ย
โอ้ แฮง
หัวหน้าพูนชัยกำลังไปหาขี้ดินดะมาไว้เอ็ดเทิดบั้งไฟครับพี่น้องครับ สมเหตุสมผลครับพี่น้องครับ แบะหน่อเสียม ถือคุดำ ทำท้า ครับ กำลังย่างมาครับ หัวหน้าแบงก็กำลังยายเม็ดข้าวครับพี่น้องครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็ยายเม็ดข้าวเท่านั้นแหล้ว ของเคยครับพี่น้องครับ
ว่าได้เอาเทิดอะ
เป็นแล้วนะ ได้อยู่บ่เทิดนะ
เอาเทิดนะ คันตดอยู่ว่า
ได้อยู่บ่เทิด
มันอาจจะก้อยกับขี้ดำแล้วมันก็มีจะเหนียวก็ได้
ว้าย มันก็เป็นปุ๋ย
เดี๋ยวเขาหมู่บิเบิ่งก่อน มัน
ใส่ได้อยู่มั้ง
โอ้ แฮง
ครับพี่น้อง มื้อนี้
ฟาดโอ้โห แต่ว่าเป้ง
ท่านฤาษีน้อยครับ ถ้าท่านฤาษีน้อยมีท่านมาครับ หัวหน้าสอแฮวลุ้น มื้อนี้หัวหน้าดุลติดภารกิจหว่านปุ๋ยเสื้อเขาครับพี่น้อง มามิได้
ได้ผู้ติดตามมาเขาแต่ได้
ถือผู้การไปคุ้มฮอดหม่องฮอดบ่อนครับ มามิได้ครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้หนูครับมื้อนี้ พอดีหมาคบมาเฮ้อครับ ก็เลยได้
ว่านี่
โอ้
ไก่ป่าคืออย่างสติ๊กแบบ
บรรยากาศมัวกำลังปูนครับพี่น้อง <laughs> อยู่ทะเลทราย.com อยู่พื้นที่ของหัวหน้าพูนชัยเพิ่นครับพี่น้อง อะไร นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ พุ้น วิวทิวทัศน์เขียวชอุ่ม
ขยำทั้งหลุม
สูงมัน
เออ นี่
ทำการมิกซ์ครับพี่น้อง
ชิม หญ้าในก็มีแต่เห็นหญ้า
โอ้ แฮง
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับ มื้อนี้กะมาอยู่เด้อทะเลทราย.com ครับพี่น้อง ของท่าน พื้นที่ของท่านพูนชัยครับ ของหัวหน้าพูนชัยเพิ่น เจ้าของเดียวกันกับสร้างภาพการเกษตรนั่นแหละครับพี่น้องครับ มา สวัสดีครับ เสี่ยปิ่น เจ้าของค่ายบั้งไฟ ส.สวาทรถไถใหญ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นละเม็ดบั้งไฟน้อยครับ เป็นบั้งไฟท่อ PVC ท่อจักหุนเหรอ หกหุนบ่ซ้ำนี่ จักหุนนี่
หกหุน
หกหุนเนาะ ท่อ PVC หกหุนครับมื้อนี้ เพิ่นจะมา สาธิตเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับว่ามันจะหึ่นหรือแนวเลิกอะมาคอยลุ้นเดียวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นเกปุ๋ย สูตรปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรตครับพี่น้องครับ
จม15 15
ปุ๋ยสูตรนี้เซอร์ผลไม้กับดกครับพี่น้องครับ
ผสม 15 นี่มันจะขึ้น
บ่ ต้นลำต้นแข็งแรงมาดิ
ลำต้นแข็งแรง หมากดก
อย่าว่าแต่อย่าไปเซอร์ 16 20 0 หลายเนาะ มันจะเซ่เข้านะ
เซ่มีลม
ก็มองแห้งได้แล้วครับบ่
หัวหน้า ส.สวาทกำลังตัดไม้เอ็ดแนวถังครับ ภาษาผู้ไทยฮ้องข่อย แนวถังขี้เก๋
จากเวลาว่า
เดี๋ยวว่า
สาก สากตำบั้งไฟ สาก
อุปกรณ์แหย่เข้าไป เฮ้อ มันน้ำแดงมันเดี๋ยว ใช้คำ
มันจึงได้รสชาติมันวะ
คนมีอิ่มหรอก อู้มากิน
แคนถังนี่ไฟนี่สิลงทางตั้ง แคนถังใด ไฟนี่สิลงทางตั้ง
ไปทางดอยเด้
ญี่ปุ่น
ไปจูดไปเสื้อแต่แว่นตาดำจูด
เด็กลาดไก่ช้ำบ่
ไก่ช้ำ โอ้ มันล่มเลย โอ้ ล่มตายเว้ย เจ้าของเสื้อแว่นตาดำ
อันนี้เรามันเป็นขั้นตอน
ยอมก็มองกะเลียวก็ไปแต่ก่อนนี่ล่ะ ไปฮอดคนนั้นกะเลียว
หัวหน้า ส.สวาทรถไถใหญ่ก็อัดเทิดแล้วครับพี่น้อง บั้งไฟทอพัสลอนหกหุนครับพี่น้อง กำลังอัดเทิดดินเหนียวแล้ว
ไอ้ปีกนั้นน่ะ ซื้อมามันจะใส่ของ
ปิ่นอัดเทิดเรียบร้อยครับพี่น้อง บั้งไฟทอพัสลอนเฮา บัดนี้ก็เอาฮูแล้วบัดนี้ ต่อไปก็เอ็ดหางแล้วบัดนี้นะ นี่บั้งไฟหางได้ครับนี่ แม่นอยู่บ่ แม่น บั้งไฟหางได้นี่เนาะ ไฟหางน้อยครับพี่น้อง เอามาลุ้นนำเดียวว่าเราเป็นอะไร เหลือหมอฮู้แล้ว
ที่หัวระเบิดที่หัว
<laughs> ไต่ไฟว่านก็ได้ ไต่ไฟว่านก็ได้เนาะปุ๋ย นี่ไปสิเด้อ อยู่เฮือหน้าแล้ว
เอ็ด มันจะได้ความสุข
อายุยืนยาวย้อนเอ็ดบั้งไฟได้พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ไปยืม ได้ไปยืมเครื่องเขาว่าฝน
โอ้ เสื้อหางเรียบร้อยครับ ของเสี่ยปิ่นเสื้อหางเรียบร้อยเด้อ
มันเฮาก็มีได้ใส่เนาะ เอา
เสื้อหางแล้วครับพี่น้องครับ เสี่ยปิ่นเสื้อหางแล้ว มาลุ้นนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จะขึ้นนาเลิกอะ มาลุ้นนำเดียวครับพี่น้อง หัวหน้า ส.สวาทรถไถใหญ่เสี่ยปิ่นเพิ่นกำลังเสื้อหางเสื้อไส้ครับพี่น้อง กำลังเอาขี้เกียจมาล้อครับ <laughs> ล้อฮูมัน มีเงินล้อคนนะครับ ล้อฮู
ล้อฮูอัน
<laughs> ก็เสี่ยปิ่นครับพี่น้องครับ ส.สวาทรถไถใหญ่ จุดบั้งไฟพัสลอนครับพี่น้อง หกหุน ใส่สโลโมชั่นครับพี่น้องครับ เอา เริ่มแล้วครับ เริ่มเฮาแล้ว
เจ๊ลงมาเลย โอ้ ได้ลุ้นกันวะ
นี่เรื่องเก่งนะ
เอา มาลุ้นนำเดียวครับพี่น้องครับ มาลุ้นนำเดียวครับ ลุ้นนำเดียว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เอาละ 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 โอ้ย ได้การ ได้การ พูดตกสระเลยครับพี่น้องครับ
สระอย่างดี
โอ้ย ได้การ ได้การ พูดตกสระเลยครับพี่น้องครับ ครับ เมื่อตะกี้นี้ก็เป็นบั้งไฟของท่านเสี่ยปิ่นครับพี่น้องครับ เจ้าของค่ายบั้งไฟ ส.สวาท รถไถใหญ่ครับ เอามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานบ่าวดมลูกดกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่คน ร่ำรวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ